จะพา ชมสวน ตั้งแต่ด้านหน้าครับ โดยการนั่งรถ แล้วก็ถ่ายไปด้วย ครับนี่คือสระด้านหน้า ครับ สระนี้ใช้สูบน้ำใส่แปลงไผ่นะครับ ก็เพิ่งขุดใหม่ ขุดลอกใหม่ ครับ อันนี้ถมไว้เผื่อไว้สร้างกระท่อม ครับเอาเสามาไว้ สี่เสา คือแปลงผักหวานป่าแปลงแรก ผักหวานป่าแปลงนี้ใช้ระบบน้ำสปริงมินิสปริงเกอร์ ครับ ก็เห็นโอ่งน้ำสี่ใบ ซึ่งใส่น้ำไว้สำรอง ครับเอาไว้ รดน้ำเวลามาสวนตอนเย็นๆ แปลงผักหวานป่าผักหวานป่าเพิ่งได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ผักหวานป่าพวกนี้จะปลูกแทรกในป่า แต่ผมได้หยอดเม็ดแค ต้นแคนะเป็นไม้พี่เลี้ยง ถัดจากผักหวานป่าก็จะเป็น สวนไผ่เลี้ยงหวาน ซึ่งอายุประมาณสองเดือน นะครับ ประมาณสองเดือน ประมาณสองเดือนก็ ก็เพิ่งกำลังขึ้นหญ้ากำลังรก ตอนนี้คนงานกำลังดายหญ้าสวนยางพาราอยู่ ถ้าเสร็จจากดายหญ้าสวนยางพาราก็จะมาดายหญ้าแปลงไผ่ แปลงนี้ต่อนะครับเมื่อวานเพิ่งให้ระบบน้ำ ด้านหลังโน้นไกลๆโน้นก็จะเป็นแปลงผักหวานป่าในแปลงไผ่เลี้ยงหวานเช่นกันนะครับ ครับถัดจาก แปลง ผักหวานป่าแปลงนี้ก็จะมาแปลงกลาง ซึ่งจะ มาตามแนวถนน ครับซึ่งเป็นเส้นที่ตัดผ่านแปลงใหม่ นี่เป็นแปลงผักหวานป่าแปลงที่สอง จะอยู่หลังหลังแปลงไม้ไผ่ นะครับ นะ ใช้ระบบ มินิสปริงเกอร์ ครับ อันนี้ก็ ทางลงไปสวนแล้วก็ด้านซ้ายมือเป็นจะเป็นบึง นะครับ อันนี้ยังเป็นป่าอยู่ยังไม่ได้เข้าไป ตัดต้นไม้ เพราะว่าเพิ่งทำถนนเสร็จครับ ด้านหลังของป่านี้ก็จะเป็นแปลงผักหวานป่าแปลงที่ที่สาม ครับ เห็นแสดงเขียว ครับ อ่ะแปลงผักหวานป่าแปลงที่สาม จะปลูกแทรกอยู่ในป่า ด้านหน้าก็จะ เป็น สระน้ำ นะครับในทาง <coughs> ทางมาสวน เห็นไกลๆนู่นก็จะเป็น เป็นบึง นะครับเป็นบึง บึงน้ำสาธารณะ ถัดมาก็จะเป็น อันนี้คือสระแปลงนี้ลูกนี้ได้ ทำการขุดแล้วก็เอาดินไปถม ไปถมที่ตรงนี้ ครับ ก็ ถนนนี้ตัดผ่านเพิ่งทำเสร็จประมาณสองเดือน ครับ สระน้ำใบแรกเลี้ยงกบในกระชัง เลี้ยงกบในกระชัง เฮ้ยไม่ใช่เลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกในกระชัง ครับ สองกระชังกระชังละพันตัวด้านนอกก็ปล่อยปลา ประมาณสี่พันกว่าตัวนะครับ ที่ริมนี่ที่ริม สระน้ำก็ปลูกกล้วยนะครับ ทีแรกว่าจะใส่มะนาววงบ่อแต่ว่า ลองดูปีนี้ก่อนว่าน้ำจะท่วมไหม นี่คือสระใบ ใบแรกที่ขุดไว้นะครับ ใบแรกที่ขุดไว้ก็ปลาเยอะ ปลานิลปลาในปลาตะเพียนเยอะครับ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นกระท่อม นะครับกระท่อม แล้วก็ที่ตรงที่ถมไว้ ที่ตรงนี้ก็ว่าจะจะไว้สร้างบ้านนะครับบ้านสวน ก็คงอยู่หลายปีครับหาเงินครับ ครับก็จะ เดินทางขึ้น ไปชมสวนผักหวานป่าแปลงที่สี่ นะครับ นี่คือดินที่ถมไว้ แล้วก็นี่คือบ่อบาดาลที่เจาะไว้ ห้านิ้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นมาใช้เนื่องจากไฟฟ้ายังไม่เข้า ครับก็ได้แต่เตรียมการไว้ ทีนี้ผม ผมขึ้นเกือบสองเมตร เพราะว่ากลัวว่าน้ำจะท่วม แปลงด้านบนก็ เป็นแปลงผักหวานป่าเพิ่งเพิ่งลงปีนี้นะครับประมาณหนึ่ง หนึ่งเมตร ตอนนี้คนงานก็กำลังดายหญ้า อ่าให้ผักหวานป่าคาดว่าวันนี้น่าจะเสร็จ นะครับแล้วก็จะลองให้ระบบน้ำดู นะครับ ขึ้นไปก็ จะเป็น แปลงผักหวานป่าซึ่งคนงานกำลังดายหญ้าวันนี้น่าจะเสร็จนะครับ ขึ้นไปนู่นก็จะเป็นแปลงผักหวานป่า แล้วก็มีโอ่งน้ำ สีใบไว้เก็บกักน้ำแล้วก็จะเป็นสวนกล้วยกั้นแนวระหว่าง ยางพาราแล้วก็ผักหวานป่า นะครับ เราเลี้ยวไปดู ยางพารา นะครับ นี่ก็ เป็นดินที่ถมใหม่ ครับ เป็นกระท่อม แล้วก็นี่คือ แปลงยางพาราที่ปลูกไว้ ก็กำลังสวยงาม จะจอดรถก็ จอดรถแป๊บนึงครับ นี่คือกระท่อม กระท่อมแล้วก็ ดินที่ถมไว้ ครับ นี่คือสภาพโดยรวม ก็มา ที่แปลงสวนยางพารานะครับ ยางพารานี้ก็ประมาณ สิบไร่ ปลูกยางพาราประมาณเจ็ดร้อยต้นนะ ยางพาราก็ อายุได้อาจจะครบขวบปีเดือน กรกฎาคมสิงหานี้นะ ด้านนู้นก็จะเป็นผักหวานป่า ครับ ไกลๆนู่นก็เป็นกระท่อมที่ คุณยายนอนเฝ้าสวนนะครับ นะครับนี่ ชมสวนคร่าวๆ ก็ จะมาดู สระน้ำ สภาพโดยรวมของสวนก็กำลังเพิ่งเริ่มต้น ครับยัง ยังไม่มีอะไรมาก อีกสักสองสามปีถึงจะมีผลผลิต เกิดขึ้นนะครับ นี่คือสระน้ำ ที่เลี้ยงปลานะครับ ที่เลี้ยงปลา ภาพโดยรวมก็ยังไม่มีอะไร นะครับ ถัดจาก เลี้ยงนาก็ นี่คือเถียงนาน้อย ไปพักนะครับ มีเป นะครับ ให้นอน ผมชอบมานอนที่เปนี้เล่น นะครับ ตอนเย็น นอนแล้วก็ มองดูปลา กินเหยื่อนะครับ ถัดทางนี้ก็เป็นสวนต้นค้า ต้นค้านี่ เขาเอาไว้ทำกล่องข้าว ซึ่งตอนนี้หญ้ารกมาก ถ้าได้อีกสักหน่อยหญ้าก็จะตายไปเอง เนื่องจากน้ำท่วม ครับเมื่อก่อนเป็นทุ่งทุ่งนา ก็เปลี่ยนมาเป็น ทุ่งต้นต้น ต้นคาหรือต้นค้า ครับ ไกลๆนู่นก็จะเป็นสวนไผ่เลี้ยง นะครับ อันนี้ก็ปลูกต้น ต้นน้อยนา นะครับ ขอจบที่ต้นน้อยนาแล้วกันนะครับขอบคุณครับ